เอาละครับผม สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับกิจกรรมปิดเทอมใหญ่เติมไฟเด็ก PB นะครับผมเนาะ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยสิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยเนี่ย ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับผมเนาะว่าจะมี อ่าลุ้นรับรองเท้าแตะถาวรนะครับเนี่ยที่เมาส์ผมนะนะอันนี้นี่คือไฮไลท์ของ quest นี้เลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ได้สนใจนะครับแต่มาสนใจที่ตัวรองเท้าแตะถาวรกับไดร์เป่าผมถาวรนะครับไดร์เป่าผมก็ตัวนี้ นะครับผมเนาะซึ่งจะมีการสุ่มระหว่างแตะกับไดร์เป่าผม อย่างละห้าสิบรางวัลรวมเป็นหนึ่งร้อยรางวัลนะครับผม ย้ำว่าอย่างละห้าสิบรางวัลก็คือ จะมีคนได้รองเท้าแตะถาวรห้าสิบคน และมีคนได้ไดร์เป่าผมถาวรห้าสิบคนรวมเป็นหนึ่งร้อยรางวัลครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเงื่อนไขเราค่อยว่ากันนะครับผมเนาะ เลื่อนลงมาก็จะมีกิจกรรมนะครับผมอันนี้เป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นทำการอ่าสมัครนะครับผมเนาะสมัครใหม่เนาะสมัครใหม่ผู้ที่ทำการสมัครและเข้าเล่นเกมตาม เวลาที่กิจกรรมกำหนดขั้นต่ำสิบนาทีในช่วงระยะเวลากิจกรรมเนาะก็จะได้ของไปต่อมาก็เป็นกิจกรรมที่ boost อี พี นะครับผมเนาะเล่นอาวุธแล้วก็เล่นอาวุธตามที่ตัวเกมกำหนดแล้วก็ในช่วงเวลาที่ตัวเกมกำหนดนะครับผมเนาะ ก็จะได้รับคูณ อี พี และคูณ point หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันเอาเองนะครับผมเนาะ ส่วนกิจกรรมที่สามนะครับผมนี่จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับผมเนาะ ไอ้กิจกรรมที่สามไม่ใช่กิจกรรมที่สี่ <laughs> เริ่มมั่วเริ่มมั่วเริ่มมั่วกิจกรรมที่สามเนี่ยอ่ามันจะได้รับเหรียญมานะครับผมเนาะเป็นเหรียญโอเคครับผมอันนี้กิจกรรมที่สามน่าจะเป็นเหรียญแคนนะครับผมเนาะน่าจะเป็นเหรียญแคนเหมือนได้เหรียญแคนเยอะขึ้นอันนี้ข้ามไปผมไม่ได้สนใจนะครับผมเนาะแต่ว่าจะได้ไม่ไม่จำกัดเลยนะครับผมเท่าไหร่ก็ได้นะครับอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเองนะ ไฮไลท์นี่อยู่ที่กิจกรรมที่สี่เลยครับผมเนาะนี่ กิจกรรมตัวนี้นะครับผมเนาะเพียงแค่เราสะสมไอเทมที่เป็นรูปดาวนะครับผมเนาะ รูปดาวนะอ่าวันละสามชิ้นเราจะได้สูงสุดเนี่ยวันละสามชิ้นนะครับผมเนาะ เอ่อวันละสามชิ้นนะครับเก็บให้ครบ กี่ชิ้นมาห้าห้าประมาณห้าสิบกว่าชิ้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างล่างนะครับผมเนาะซึ่งตัวนี้มันจะเป็น quest ที่เราสามารถทำได้ในเกมนะครับแล้วก็ได้ของรางวัลด้วยนะเก็บดาวพวกนี้อ่าเก็บดาวพวกนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นของรางวัลเหมือนจะเป็นรอบที่สองเนาะว่าจะได้ของประมาณไหนประมาณไหนเนาะรอบแรกก็จะเป็นของสามอย่างนี้หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราได้ของด้วยนะไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ของได้ดาวด้วยแล้วก็ได้ของด้วยตามด้านหน้านี่นะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนอาทิตย์แรกเนาะอันนี้น่าจะเป็นอาทิตย์ที่สอง เลื่อนลงมานะครับผมเนาะสำหรับผู้เล่นที่สะสม Gold Star นะครับดาวทองครบตามจำนวนที่กำหนดได้รับรางวัลพิเศษ ดังต่อไปนี้โดยเฉพาะผู้เล่นแต่ละคนได้รับเซตไอเทมที่ไม่เหมือนกันเป็นการสุ่มว่าจะได้เซตไหนนะครับผมเราก็ต้องลุ้นเอา นะครับว่าจะได้เซตไหนนะครับผมเนาะ อ่าเลื่อนลงมานะครับผมเนาะอันนี้คือไฮไลท์จริงๆเลยไฮไลท์จริงๆเลยนะผมก็คือมีกิจกรรมพิเศษนะครับผมเนาะ สำหรับคนที่เก็บดาวทองได้สี่สิบห้าชิ้นไอของรางวัลข้างบนเนี้ย ที่ผมเอาเมาส์ชี้เนี่ยอันนี้เราได้ไปแล้วนะเราเราได้ไปเราได้ไปต่างหากละเออเราได้ไปละอ่าสมมติ snipe อ่ะ snipe เนี่ยเราได้ snipe นี้ไปแล้วแล้วเราก็มาลุ้นอีกทีว่าเราจะได้รองเท้าแตะหรือว่าเราจะได้ไดร์เป่าผมถาวรย้ำว่าสองชิ้นนี้ถาวรนะ เออถาวรคือเราได้ของ สามต่ออ่ะอ่ะต่อแรกก็คือเราทำ quest เสร็จได้กล่องใช่ไหมกล่องพวกนี้นะเอามาเปิดลุ้นของในกล่องพวกนี้นี่คือต่อแรกนะต่อที่สองจำนวนดาวที่เราเก็บครบแล้วเนี่ย อืมจำนวนดาวที่เราเก็บครบมันก็จะบอกว่าเก็บสิบห้าชิ้นได้ของอะไรอะไรแล้วมันจะมีการสุ่มมันจะมีเซต A เซต B นะครับผมเนาะตามที่ตัวเกมบอกเนาะมีเซต A กับเซต B ก็สุ่มเอาว่าจะได้เซตไหนนะครับผมแล้วก็เราเก็บได้กี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พิเศษนะสำหรับคนที่เก็บครบสี่สิบไอ้สี่สิบอ่ะห้าสิบสี่ชิ้น <laughs> พูดผิดตลอดห้าสิบสี่ชิ้นเนี่ยเราก็จะเข้าหลักเกณฑ์ในการสุ่มหนึ่งร้อยรางวัลนะครับผมสำหรับรองเท้าแตะแล้วก็ไดร์เป่าผมถาวรนะครับอย่าลืมไปเล่นกันล่ะไปเก็บนะ กิจกรรมนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเนาะโอเคก็รายละเอียดกิจกรรมประมาณนี้หรือใครอยากเอ่ออ่านกิจกรรมเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมมาอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเนาะผมอาจจะระ อาจจะระบายทุยอาจจะอธิบายไม่ละเอียดพอนะครับผมเนาะ คือพยายามรีบทำไม่ไม่ไม่อย่างนั้นอะคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะคลิปยาวมันก็อาจจะกลายเป็นน่าเบื่อเนาะโอเครายละเอียดจะประมาณนี้หลักๆประมาณนี้เนาะใครที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติมเอาแบบรายละเอียดครบๆเดี๋ยวมีลิงก์ให้นะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันจริงๆดีกว่าครับผม เอาละครับผมตอนนี้เราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมอันนี้คือหน้าตาของไดร์เป่าผมที่เราจะได้ถาวรนะครับผมเนาะ ที่เราจะได้ถาวรนะแต่เสียดายผมไม่ได้แตะมาด้วยนะมันได้แต่ไดร์เป่าผมมาอย่างเดียวเนาะ แต่นี่ใครหลายๆคนที่ได้ไปแล้วก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับกิจกรรมรอบนี้ใครที่มีรองเท้าแตะไปแล้วเนี่ย ตัวเกมก็จะสุ่ม ก็จะเลือกไปสุ่ม ไอเทมที่เรายังไม่มีก็คือถ้ามีแตะตัวระบบก็จะไปสุ่มตัว ไดร์เป่าผมให้แทนนะครับผมเนาะใครที่มีไดร์เป่าผมตัวนี้อยู่แล้วก็อาจจะไปที่แตะแต่ถ้ามีแตะมีไดร์เป่าผมอยู่แล้วอันนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่คิดว่าไดร์เป่าผมตัวนี้น่าจะยังไม่มีใครมีคิดว่านะคิดว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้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 สักอย่าง โอเคครับผม นี่คือไดร์เป่าผมที่โปรโมทหน้าเว็บเลยนะครับ คือตัวนี้เลยนะครับ damage จะอยู่ที่ สามสิบ หน่วยนะครับ ความแม่นยำ หนึ่งร้อย เอ็ม speed อยู่ที่ แปดสิบแปด หน่วยนะครับ ถือว่าเดินค่อนข้างช้าเลยทีเดียวนะครับ รองเท้าแตะน่าจะเดินเร็วกว่านะครับผม ระยะ ระยะในการฟัน หนึ่ง นะครับผม แล้วก็สามารถปาไดร์เป่าผมเนี่ยได้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ย้ำนะครับว่า สี่ ครั้ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ quest นะครับ วิธีดู quest ก็มาตรงนี้เลยนะครับ ตรงภารกิจนี่นะครับผมเนี่ย มุมขวาล่างนะครับ ภารกิจเข้าไปนะครับ แล้วก็เรากดดูที่ของรางวัลนะครับ นี่นี่เห็นไหมหนึ่งชิ้นเนี่ยเออหนึ่งชิ้นเลย Gold Star นะครับผมเนาะ ก็คือมันจะมีให้วันละสามอันนะอืม วันละสามอันเท่าที่ดูเนี่ย มีวันละสามอันนะ ส่วนในหกร้อยนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าถ้ากดหกร้อยแต่คิดว่าไม่น่าจะมีนะ ส่วนประจำสัปดาห์นี้ไม่มีนะครับ ไม่มี จะเป็นอะไร Gold Token อะไรไม่รู้นะครับ ตอนที่ผมเช็คเนี่ยที่เปิดให้ท่านผู้ชมดูอะไม่มีนะสำหรับ quest รายสัปดาห์ไม่มี ไม่มีแจก จะมีแค่ quest รายวันนะครับผมเนาะ อันนี้อะไรนี่ตัวละครหน้ากาก โอเคครับ ก็มันจะมีแค่ quest รายวันเนาะ วันละสามชิ้นสามชิ้นสามชิ้น แล้วก็กิจกรรมตัวเนี้ยนะครับ อ่ามีให้เราทั้งหมด สิบแปด วันนะครับผมเอ้ยสิบแปด วันไม่ใช่ยี่สิบเอ็ด วันนะครับผมก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนยาวไปจนถึงวันที่ อ่าสิบสาม พฤษภาเลยนะครับเนาะก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สี่ ยาวไปจนถึงวันที่ สิบสาม เดือน ห้า นะครับผมเนาะเก็บวันละสามชิ้นนะครับ ก็ผมลองลองเอา ห้าสิบสี่ หารด้วย สาม ละ ก็จะตก สิบแปด วันนะครับผมเนาะถ้าคำนวณผิดต้องขอโทษด้วยนะครับผมเนาะซึ่งเรามีโอกาสพลาดได้ สาม วันครับผมเนาะเพราะว่าเท่าที่ผมนับถ้าผมนับไม่ผิดนะ มัน ระยะเวลากิจกรรมมันมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วันนะครับผมก็คือเราพลาดได้ สาม วันเนาะ ยี่สิบเอ็ด วันอะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สาม วันพลาดได้ สาม วันนะครับ ที่เหลือห้ามพลาดนะครับ วันละ สาม ชิ้นนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งวันละ สาม ชิ้น quest ก็ไม่ยากนะครับผมเนาะเท่าที่ดูเนี่ย ยิงหัวศัตรูเนาะ อันนี้อะไรเนี่ยถูกสังหาร อันนี้คือเราถูกยิงถูกยิงตายเออสะสมแมตช์ตามกำหนดนะครับผมโหมดวางระเบิดนะ quest แรกเนี่ยตาย สิบห้า ครั้ง quest ที่สองยิงหัว ห้า หัว quest ที่สามเล่นโหมดวางระเบิด หนึ่ง ครั้ง quest ง่ายๆครับ quest ไม่ยากครับเป็น quest ที่เรา ยิงได้ประจำอยู่แล้วไม่ยากไม่ยากนะครับผมเพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะผ่านกันฉลุย แต่ก็ผมก็เห็นว่า ในกลุ่มอ่ะมีการรับรับจ้างเก็บด้วยนะเออ ใครอยากจะไปจ้างเขาก็ได้ถ้าไม่มีเวลาเล่นอันนี้ก็แล้วแต่เขาก็ไม่ได้คิดราคาแพงเท่าที่เห็นก็อยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบนะครับ ไปหาเองนะผมแค่เห็นเฉยๆไม่รู้ไปตกลงเอาเอง <laughs> คือว่าอยากเอ่อไม่อยากบอกว่าเป็นใครอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวโดนโกงมาชิบหายก็แค่แค่บอกว่ามันมีมันมีคนรับนะแต่คุณก็ต้องไปเลือกดูกันเองว่าคนนั้นโกงไม่โกงไม่รู้ไปจัดการกันเองก็แค่บอกว่ามันก็มีนะไปหากันเอาเองนะครับบอกแค่นี้เออชี้โพงแค่นี้ <laughs> โอเคครับผมเราโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมกันดีกว่านะครับผมเอาไดร์เป่าผมไปประพลนะครับผมเนาะเอาอย่างประมาณนี้นะครับไม่ควรพลาดนะผมส่วนตัวอยากได้รองเท้าแตะมากคือรองเท้าแตะมันเท่อะเออมีรองเท้าแตะแล้วต้องมีรองเท้าส้นสูงนะ <laughs> รองเท้าส้นสูงรองเท้าเตะบอลนะครับผมเอามาเลย จี เอ็ม จัดมาเลยนะของ ฮาๆ อย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นโหมดมีดกันดีกว่านะครับผมไป โอเคครับผมเราเข้าห้องบอทเนาะ เรามาทดสอบกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับไดร์เป่าผมนะครับผมเนาะ ไดร์เป่าผมนี่ damage อยู่ที่สามสิบหน่วยนะครับลองดูกันว่าฟันฟันตัวกี่ทีจะแตกนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสามสามที สามทีครับก็ damage สามสิบหน่วยครับสามทีถือว่าเบานะในบรรดามีดทั้งหลายเลย ถือว่าเบานะครับเบาเบามากแล้วก็เคลื่อนที่ช้ามาก อ่ะคุณเห็นแล้วอ่ะเนี่ยเดินช้าไหม เอางี้ดีกว่าผมถือแล้วผมวิ่งไม่ทันคนอื่นเขา <laughs> นะครับผมเนาะ ส่วนที่ขวาจะเป็นการปาไดร์เป่าผมสี่ครั้งนะครับถ้าปาโดนหัวก็ ทีเดียวแตก เนี่ยถ้าปาโดนหัวทีเดียวแตกครับผมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่รอบที่สองแล้วนะ หนึ่ง สอง สามก็ถ้าปาตัวก็สามทีครับ สรุปได้ว่าไม่ว่าจะเป็น คลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็สามทีนะครับแต่ถ้าโดนหัวก็ทีเดียวแตกได้เลยทั้งคลิกซ้ายและคลิกขวานะครับสำหรับไดร์เป่าผม มีดนี้เอาไปเล่นขำๆได้ครับแต่อย่าจริงจังครับผมแล้วเป็นมีดที่ ถ้าส่วนตัวนะสำหรับการรีวิวผมมองว่าถ้าเรื่องของการใช้งานและเรื่องของ damage เนี่ย อ่าเต็มสิบคะแนนเนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ อ่าผมให้สักสามแล้วกันเนาะ ผมให้สามเลยถ้าเต็มสิบผมให้สามอ่ะ มันใช้ประโยชน์จริงได้ยากมากนะครับเพราะว่าถ้าเอาพูดตรงๆอ่ะถ้าจะเล่นไดร์เป่าผมผมเล่นผมเล่น เอ็ม เจ็ด ดีกว่านะครับเล่นเล่นมีดตัวเนี้ยผมยังรู้สึกว่าผมยังสังหารศัตรูได้เยอะกว่านะครับอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวแล้วคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดจากผมก็ได้ลองไปเล่นเองละกันนะครับถ้าใครใครได้ไดร์เป่าผมนะหรือใครมีโอกาสที่ซื้อไดร์เป่าผมที่เขาเอามาขายก็ลองลองเล่นดูนะครับเนาะส่วนตัวผมคะแนนที่สามเต็มสิบนะครับผมเนาะ damage ต่ำเคลื่อนที่ช้า เล่นยากใช้งานได้ยากใช้ประโยชน์ได้ยากมาก <laughs> โอเคครับผม โอเคครับเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือไดร์เป่าผมนะครับโอ้โห ผมบอกเลยว่าเดินเดินเดินช้ามาก <laughs> นี่ขนาดใช้ตัววิกนะถ้าไม่ได้ใช้ตัววิกเนี่ยจะขนาดไหนไม่รู้ปาได้นะครับ แต่ก็ต้องปาให้โดน ฟันได้สองทีเรียบร้อยกูแตก อืมโอ้โหไอ้เหี้ยแฟงเบด ฟันยากอันเนี้ยไอ้เหี้ยแตกแฟงเบดยังเล่นง่ายกว่าอีกในความรู้สึกอะ
Headshot.
โอ้ สี่อันมันน้อยไปอ่ะ มันสู้ไม่ได้อะมันสั้น เรียบร้อยแตกกูสู้ยากอะไดร์เป่าผมอะระยะระยะมันแค่หนึ่งเองอะ ประมาณ มีดเริ่มต้นอะ สู้ยากอะเอาได้ตัวหนึ่งว่ะแสดงว่าเลือดน้อย damage น้อยด้วยนะ <laughs> จะปาฟันสักสามทีต้องมากกว่าจะตาย
Headshot.
ต้องพยายามปาหัว โอ้หมดแล้วว่าหมดแล้วว่า
Chain Slugger. Helmet protection.
อยู่ไหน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  เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน
Headshot.
โอ้ยเอา headshot ว่ะ <laughs> ดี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  ต้องเล่นให้ถูกจังหวะครับมันเล่นยากส่วนตัวเล่นยากครับเพราะว่า ด้วยความที่มันสั้นด้วยอ่ะพูดถึงมันสั้นนะถ้ามันเจอมีดยาวอย่างเงี้ยแตกกู
Headshot.
แตก ต้องเล่นเหมือนมีดเริ่มต้นนะมีด เอ็ม เจ็ด ค่อยๆฟันหัวเอาเออ โอ้ย โอ้ยเอาโดนทีนึง <laughs> โอ้เดินโอ้โหวิ่งไม่ทันโอ้โห โอ้โห อือหือไอ้เจ้าไม่ทันจริงว่ะ เออได้ตัวหนึ่ง เออเด้ง เออ headshot เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเหลือสิบเก้า โอ้แตกกูไอ้เหี้ย เออแตกไป เออหัวแตกที่ยังไม่แตกเลย
Headshot.
เอ
Chain Slugger.
อเลือดมันน้อย เออหัวแตก
Headshot.
ถ้าไม่หัวแม่งเล่นยากมาก
Chain headshot. Protection.
วิ่งไม่ทันอะถือไดเป่าผมวิ่งไม่ทันอะต้องถือเลือดอะ คิดเอาแล้วกัน มันวิ่งช้าแค่ไหนได้ป่ะผมวะ โอ้โหเย้ยนะถ้าไม่ตัววิกมันจะเดินขนาดไหนนะดู เดินแทบไม่ทันไอ้เจ๊เจ๊เจ๊อยู่นิ่งอยู่นิ่ง ปั่นไม่ถึงชิบหาย อยู่นิ่งๆดิ เอ้ย เอ
Chain Stopper.
อดาวทอง อ๋อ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 อืมอืม โอ้โหวิ่งไม่ทันเขาไอ้เหี้ย เอ้า อ้า
Blue team win.
เจอใหม่ที่หน้านะครับบ๊ายบาย